คุณอยากให้ผมเขียนเวอร์ชั่นปรับอารมณ์เข้มข้นเหมือนข่าวด่วน เน้นความตื่นเต้นเร้าใจ หรือเวอร์ชั่นเชิงวิเคราะห์จริงจัง เหมือนนักวิเคราะห์การทหาร ไว้ใช้สำหรับ YouTube ครับ บทนำข่าวใหญ่เขย่าวงการทหารไทย ด่วนที่สุด กองทัพอากาศไทยได้รับมอบเครื่องบินรบ F-16 จำนวน 14 ลำ จากประเทศนอร์เวย์ พร้อมด้วยเครื่องบินตรวจการและควบคุมทางอากาศSAAB-340 AEWC แบบครบชุดขีดความสามารถใหม่นี้สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่อเกมการป้องกันทางอากาศของไทย และทำให้ทั้งอาเซียนจับตามองทันที F-16 จากนอร์เวย์กำลังรบที่เสริมทัพอย่างมหาศาล F-16 ที่ไทยได้รับมอบครั้งนี้เป็นรุ่นที่ผ่านการปรับปรุง และบำรุงรักษามาอย่างดี จากกองทัพอากาศนอร์เวย์ก่อนหน้านี้ประเทศนอร์เวย์ได้ทยอยปลดประจำการ F-16 เพื่อเปลี่ยนไปใช้ F-35 รุ่นใหม่ ทำให้ไทยมีโอกาสได้เสริมกองกำลังทางอากาศด้วยเครื่องบินขับไล่ที่ยังคงทันสมัย และสามารถปฏิบัติการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เครื่องบิน F-16 มีสมรรถนะสูง ทั้งความเร็วความคล่องตัวและความสามารถในการใช้อาวุธที่หลากหลาย ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศขีปนาวุธอากาศสู่พื้น จนถึงการทิ้งระเบิดแม่นยำพิเศษ ซึ่งการที่ไทยได้รับมาเพิ่มอีก 14 ลำ จะทำให้ฝูงบินไทยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น SAAB-340 AEWC ดวงตาแห่งท้องฟ้า นอกจาก F-16 ไทยยังได้รับการเสริมกำลังด้วย SAAB-340 AEWC หรือเครื่องบินตรวจการและควบคุมทางอากาศที่ทำหน้าที่เหมือนดวงตาแห่งท้องฟ้าสามารถตรวจจับเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามได้ไกลเกินกว่าระบบเรดาร์ภาคพื้นดินทั่วไป ระบบเรดาร์เอเรียที่ติดตั้งบน SAAB-340 AEWC สามารถครอบคลุมพื้นที่นับร้อยกิโลเมตร และเชื่อมโยงข้อมูลให้กับเครื่องบินขับไล่ F-16 แบบเรียลไทม์สิ่งนี้ทำให้ไทยมีความได้เปรียบในการตรวจจับควบคุม และโจมตีก่อนที่ศัตรูจะทันตั้งตัว ผลกระทบต่อสมดุลกำลังในอาเซียน การได้รับ F-16 จำนวนมาก พร้อมระบบ AEWC ถือเป็นการเปลี่ยนสมดุลทางทหารในอาเซียนทันที ปัจจุบันประเทศในภูมิภาคมีการแข่งขันสะสมอาวุธทางอากาศอย่างต่อเนื่อง เช่นเวียดนาม ที่มีซู 30 และมาเลเซียที่มีซู 30 MKM รวมถึงสิงคโปร์ที่ใช้งาน F-15 และ F-35 เมื่อไทยได้ F-16 เพิ่มเติม พร้อมSAAB-340 AEWC ความสามารถทางยุทธวิธีของไทย จะยกระดับขึ้นหลายขั้นทำให้ไทย ไม่เพียงสามารถป้องกันน่านฟ้าได้อย่างมั่นคง แต่ยังสามารถแสดงศักยภาพในการปฏิบัติการเชิงรุก หากเกิดสถานการณ์จำเป็น ยุทธศาสตร์ใหม่ของกองทัพไทย สิ่งสำคัญคือการเสริมกำลังครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มจำนวนเครื่องบิน แต่เป็นการปรับยุทธศาสตร์ การรบทางอากาศของไทย โดย F-16 ที่มีประสิทธิภาพสูง จะทำงานร่วมกับ SAAB-340 AEW&C ที่เป็นระบบควบคุม และแจ้งเตือนล่วงหน้าทำให้ไทยก้าวเข้าสู่มาตรฐานการปฏิบัติการแบบเครือข่ายเต็มรูปแบบ นี่คือก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยที่จะช่วยให้ประเทศไทย มีความมั่นใจ ในการปกป้องอธิปไตย และสร้างความสมดุล ด้านความมั่นคงในภูมิภาค สรุปไทยก้าวสู่ยุคใหม่แห่งพลังอากาศ การที่นอร์เวย์ส่งมอบ F-16 จำนวน 14 ลำ พร้อมSAAB-340 AEW&C ให้กับไทย ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมกำลังรบธรรมดาแต่คือการเปลี่ยนเกม ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทย ก้าวสู่ยุคใหม่ที่กองทัพอากาศมีทั้งหมัดเด็ด และดวงตาแห่งท้องฟ้า พร้อมเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย